หวัดดีเอฟซีทุกคน มื้อนี้มาไถนาครับ นาแปลงน้อยกว่านี้มีอยู่บ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งๆ เดี๋ยวผมบอกให้เบิ่ง เนี่ย อันนี้เป็นคันไถนาเนี่ย คันไถนา อันนั้นสุดคันไถนาแล้วนั่น เห็นบ่ ตัวรถเนี่ย โอ้ย สุดรถแล้วนะ ถ้าไปส่งนี่สุดรถแล้ว กลับมาฝั่งนี้บาดนี้ ย่างมาเนี่ย ประมาณ 10 เมตรได้พี่น้อง ประมาณ 10 กว่าเมตรได้เนี่ย เนี่ย แปลงน้อยคักนะ ถ้าหันไปทางพุ้นเนี่ย สุดรถเลยนะครับ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนะครับ วิธีการไถนาแปลงน้อยแบบนี้ ผมสิเฮ็ดจั่งใดนะฮะ เป็นไงพี่น้อง <laughs> อันนี้เหลือแถบเดียวผมจ่งไว้นี่ล่ะครับ มันเหลือนิดหน่อยเองครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอา เวลาเฮาปั่นนะครับ ก็จะมาเอาจอบหมุนเก็บงานอีกทีครับ อันจอกเดียวหม่องขอบคันไถนา อันหม่องนี้ก็ ผมก็จ่งไว้นะครับ ผานเขาบ่ฮอด บ่ได้ถอยไปดันนะครับ บ่ได้ถอยไปดัน ปล่อยมันไว้แบบนี้เลยครับ ก็ออกมาประมาณนี้แหละครับ วิธีการไถนาไฮ่น้อย อันนี้นะ มันดีนะที่อันนี้มันคันไถนามันน้อยครับ ถ้าคันไถนามันใหญ่แบบโดดขวมบ่ได้จังซี่ แฮงเอาเรื่องเลยล่ะนะ เนี่ย มาเบิ่งไฮ่น้อยตัวนี้บาดนี้ เอา ไฮ่นี่แฮงน้อย น้อยกว่าไฮ่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ เบิ่งครับ โอ้ย แปลงน้อยคักน้อยแน่ครับพี่น้อง นี่ ดีเด้ ที่คันไถนามันบ่สูง ถ้าคันไถนาสูงเนี่ย โอ้ย บ่อยากพากย์เลย อันนี้ก็ดันเอาเก็บมุมเอานะครับ ตัวที่ผานมันบ่ถึงนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ มาทักทายกันเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ อันนี้ก็มีแต่นาไฮ่น้อยนะครับ แต่ก็ใหญ่กว่าสองไฮ่ที่ผมไถให้เบิ่งว่าหั้นอยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ โอ้โห สุดยอดอีหลี